นี่คือสถานที่รวบรวมชุดและเสื้อผ้าที่ใช้ในภาพยนตร์และละครเวที ที่ Outlet Angel ทางตะวันตกของกรุงลอนดอน เครื่องแต่งกายในทุกรูปแบบผ่านการออกแบบและตัดเย็บที่นี่ แผนกออกแบบเครื่องแต่งกายหญิงและชายของที่นี่ได้ออกแบบชุดให้แก่หนัง ละคร และละครเวทีมาแล้วหลายร้อยเรื่อง Angels ก่อตั้งโดย Maurice Angel มาตั้งแต่ปี สองพันสามร้อยแปดสิบสาม แต่เดิมทีเป็นเพียงร้านจำหน่ายเสื้อผ้ามือสองเล็กๆ ในย่านใจกลางกรุงลอนดอน โดยนักแสดงซึ่งส่วนใหญ่เป็นนักแสดงละครเวทีในย่านเวสต์เอนด์และนักแสดงฮอลลีวูดต่างเคยใช้บริการของที่นี่มาแล้วทั้งสิ้น คาดกันว่าราวแขวนเสื้อผ้าของที่นี่มีความยาวรวมกันกว่า สิบสองจุดแปดเจ็ด กิโลเมตร ซึ่งมีตั้งแต่โล่ ชุดเกราะ ชุดวอร์ม ไปจนถึงชุดแต่งงาน หรือรวมกันแล้วมีเสื้อผ้ารวมกันมากกว่า สอง ล้านชิ้น ซึ่งว่ากันว่าเป็นแหล่งรวบรวมเสื้อผ้าที่มากที่สุดในโลก
Is the world's largest costumiers. We've been going now for a hundred and seventy-five years. It was started by my great, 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 great grandfather.
เจเรมี่ แองเจิล Creative Director ของ Angel กล่าวว่าที่นี่เปิดเมื่อกว่า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ปีก่อน โดยปู่ของปู่ทวดของเขา และเขานับเป็นทายาทรุ่นที่
Tailor,
เจ็ดที่สืบทอดกิจการ
making apparels. And what used to
เดิมทีเป็นเพียงแผงลอยเล็กๆในย่านโคเวนต์การ์เด้น ซึ่งตอนนั้นรับตัดและซ่อมเสื้อผ้าผู้ชาย แต่ต่อมาก็ได้มีนักแสดงเริ่มมาขอเช่าชุด และธุรกิจก็เริ่มต้นมาตั้งแต่นั้น ปัจจุบันมีภาพยนตร์ สามสิบห้า เรื่องที่เคยได้รับรางวัลในสาขาเครื่องแต่งกาย เคยใช้บริการของที่นี่ โดยภาพยนตร์เรื่องแรกคือ Hamlet เมื่อปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด ซึ่งนำแสดงโดย Laurence Olivier นักแสดงชาวอังกฤษ และในปีนี้บริษัทได้ให้บริการเสื้อผ้าแก่ภาพยนตร์ชื่อดังที่ได้เข้าชิงรางวัลออสการ์ในสาขาเครื่องแต่งกายยอดเยี่ยมถึง สี่ จาก ห้า เรื่องได้แก่ The Grand Budapest Hotel Into the Woods Maleficent Mister Turner และ Inherent Vice ขณะที่ภาพยนตร์ชื่อดังในอดีตประกอบด้วย Titanic Gladiator Star Wars Anna Karenina Alice in Wonderland และ The Great Gatsby นอกจากนั้น Angel ยังทำงานร่วมกับ Steven Noble ที่ออกแบบเครื่องแต่งกายให้กับหนังเรื่อง The Theory of Everything ซึ่งได้รับการเสนอชื่อชิงออสการ์ถึง ห้า สาขา โดย Eddie Redmayne ซึ่งรับบทเป็น Stephen Hawking นักฟิสิกส์ชื่อดังซึ่งป่วยเป็นโรค เอ แอล เอส ได้รับรางวัลนักแสดงนำชายยอดเยี่ยมไปครอง
We've now worked with thirty-five films that have gone on to win the Oscar for Best Costume Design, including the original Star Wars. Uh,
แองเจิลกล่าวว่าในหนังเรื่องนี้เพื่อให้เอ็ดดี้สามารถถ่ายทอดเรื่องราวความเปลี่ยนแปลงของฮอว์กิงในช่วงแรกชุดของเขาจึงออกแบบให้ดูเหมือนเล็กกว่าความจริง เพื่อให้เขาดูเหมือนเด็กเรียนหรือเด็กเนิร์ดที่ชอบแต่งตัวแปลกๆ แต่เมื่อเขาเริ่มป่วยเสื้อผ้าเริ่มจะมีขนาดใหญ่ขึ้น เพื่อให้ดูเหมือนว่าเขาตัวเล็กลงเล็กลงเรื่อยๆ แองเจิลยังทำงานร่วมกับแจ็คเคลีน เดอราน นักออกแบบเสื้อผ้าจากหนังเรื่อง Mister Turner ซึ่งเป็นหนังที่บอกเล่าเรื่องราวชีวิตของ เจ เอ็ม ดับเบิลยู Turner ศิลปินชาวอังกฤษชื่อดัง ผลงานกำกับของไมค์ลีเรื่องนี้ได้รับการเสนอชื่อชิงออสการ์สี่รางวัล ซึ่งรวมถึงการออกแบบเครื่องแต่งกายยอดเยี่ยม
Hopkins' progression through his disease, and to help uh, Eddie Redmayne portray this in the film, you'll notice the costumes he's wearing in the beginning of the
แองเจิลกล่าวว่า เดอรานตั้งใจออกแบบเสื้อผ้าให้ช่วยสื่อในสิ่งที่หนังต้องการจะบอกแก่ผู้ชม เนื่องจากมันเป็นหนังที่เกี่ยวข้องกับศิลปะ ดังนั้นเสื้อผ้าของตัวละครเอกจึงมีสีกลางๆ ซึ่งเป็นสีที่ปลอดภัยที่ไม่ดึงดูดสายตาของผู้ชมจากงานศิลปะที่เขาวาด ดังนั้นเสื้อผ้าจึงจำเป็นต้องมีความแม่นยำ ทว่าไม่เบี่ยงเบนความสนใจของผู้ชม
in his performance.
แม้ในปัจจุบันหนังหลายเรื่องเลือกที่จะใช้ ซี จี แทนเสื้อผ้าจริงๆ ที่นี่ก็ยังคงได้รับความนิยมจากผู้กำกับหนังหลายเรื่องที่ต้องการเสื้อผ้าเฉพาะแบบ อาทิ ชุดทหาร อาทิหนังเรื่อง Dad's Army ซึ่งดัดแปลงมาจากละครทางโทรทัศน์ ชุดของที่นี่เต็มไปด้วยรายละเอียดต่างๆ มากมาย และแม้จะมีผู้แย้งว่ารายละเอียดเหล่านั้นแทบไม่เป็นที่สังเกตเห็นเมื่อปรากฏบนจอใหญ่ แต่แองเจิลบอกว่านี่คือความใส่ใจที่เกิดจากการสั่งสมประสบการณ์มาอย่างยาวนาน